สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้าปีซ้อนจาก เอ็น พี อี อาร์ เอฟ
นานาเผยคลิประทึกวินาทีเกือบถูกรถจักรยานชน
เต้ยลงคลิปคู่เจมส์จิรายุแฟนๆจิ้นหนักจนเกิดดราม่าเล็กๆ
เซนต์ ศุภพงษ์ คัมแบ็กติดเทรนด์หลังหนังเรื่องแรกลงสตรีมมิ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงมาแล้วนะคะ วันนี้แปลกตาซะหน่อยเพราะว่ามาอยู่กับป้าแพรแล้วก็พี่ญี่ปุ่นค่ะ
อืม <laughs> ใช่แล้วนะฮะ
ให้คุณผู้ชมได้เจอชายหนุ่มหล่อๆบ้างไง เพราะปกติก็จะเจอแบบ
เออ
สองสาวช่างเมาตลอดเวลา
แม่พูดดีเอาไปยี่สิบเลยแพร
อ้ายน้อยไปค่ะพี่ปุ่นตั้งใจจะได้สักร้อยหนึ่งอ่ะ
แพรรวยอยู่แล้วไม่เป็นไร
เรามา โอ้โหตอนนี้น้องกินแกลบมากค่ะ เรามาข่าวแรกเลยดีกว่า พี่ปุ่นรู้ไหมว่ากว่าเอาที่แต่ว่าพี่ปุ่นเป็นคนทำคอนเทนต์อยู่แล้วก็ต้องรู้แหละเนาะกว่าเราจะได้มาหนึ่งคอนเทนต์เนี่ยมันยากลำบากเหลือเกินนะคะโดยเฉพาะแบบว่าการคิดคอนเทนต์การต้องเอาตัวไปแบบไปแลกไปทำอะไรเสี่ยงๆบ้างอย่างล่าสุดนะคะ
อืม อ่าใช่ใช่
คุณนานา เธอออกมาเปิดเผยว่ากว่าเธอจะได้คลิปได้รูปแบบนี้เนี่ย เธอถึงขั้นต้องเสี่ยงโดนจักรยานชนเลยทีเดียวค่ะนี่เลยนะคะ ก็เป็นนาทีระทึกเลย บอกว่าเป็นคลิปที่ทำเอาหลายคนเนี่ยคือเสียววาบแทนไปด้วยเลยค่ะ หลังจากที่คุณแม่ลูกแฝดนานา ไรบีนานะคะ ได้บอกเล่าเรื่องราวของตัวเอง ระหว่างที่เดินซื้อของออกจากร้าน โดยมีสามีสุดหล่อคุณเวเนี่ยขับรถคอยรับอยู่ริมถนน แล้วก็เป็นคนที่อัดคลิปภรรยาเอาไว้ด้วย ด้วยความตั้งใจที่จะทำคอนเทนต์แล้วก็โพสต์ลง ไอ จี สวยๆค่ะ แต่ว่าภาพดังกล่าวนะคะ กลับกลายเป็นนาทีระทึกของคุณนานาไปเลยเพราะว่าพื้นที่ที่คุณแม่ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นเลนส์ของคนที่เขาขี่จักรยานนั่นเองค่ะ โดยเจ้าตัวได้เขียนบอกเอาไว้นะคะ บอกว่าแบบใจสั่นๆเลยนะคะ เธอบอกว่าคอนเทนต์นี้แลกมาด้วยชีวิตเกือบไปแล้ว ด้านหนุ่มเวค่ะ ก็เขียนบอกเอาไว้ว่าภรรยาเนี่ยเฉียดอุบัติเหตุนิดเดียวเท่านั้น เพราะว่าอยากจะดื่มกาแฟนะคะ โดยกับแคปชั่นก็เขียนไว้ว่า My wife just almost died trying to get coffee. Welcome to เอ็น วาย baby ค่ะ เอาจริงๆคุณผู้ชมอาจจะงงว่า เอ๊ะ แค่โดนจักรยานชนมันไม่ได้อันตรายซะหน่อย แต่จะบอกว่าจริงๆเมืองนอกเขาขับจักรยานขี่จักรยานกันแบบจริงจัง แล้วบางคนคือขี่มาเร็วมาก ซึ่งถ้าเราโดนชน แล้วเราแบบล้มกระท่งกระแทกไปอ่ะก็เสี่ยงอันตรายแบบหนักได้นะคะ
อืม ครับ
เป็นเรื่องของกระดงกระดูกอะไรก็อาจจะมีปัญหาระยะยาวตามมาเลยทีเดียวนะ ก็
อืม
ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ใช่ยิ่งไปอยู่เมืองนอกเมืองนาแบบนี้นะฮะเวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมันก็ยากกว่าอยู่เมืองไทยใช่ไหมอยู่เมืองไทยโอ้โหมันก็ติดต่อใครก็ง่ายสะดวกสบายนะครับเมืองนอกอาจจะยากนิดนึงนะฮะ
ใช่ อืม ใช่ เรื่องของค่ารักษาพยาบาลเมืองนอกด้วยเนาะ ที่เขาบอกว่าแพงมากเลยจริงๆนะคะ อ่ะ ก็ใครที่ตอนนี้อยู่เมืองนอกหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ก็อย่าป่วยนะคะ ดูแลตัวเองกันให้ดีๆค่ะ
ครับ ถูกต้องเลยนะฮะอ่ะมาต่อกันสำหรับคู่นี้นะครับอย่างสาวเต้ยจรินพรแล้วก็หนุ่มเจมส์จิรายุนะฮะคือล่าสุดเนี่ยคุณเต้ยมีการลงคลิปนะฮะเป็นคลิปคู่ของสองคนแฟนคลับก็โอ้โหเข้ามาจิ้นกันใหญ่เลยนะครับบอกว่าอยากจะให้เป็นคู่จริงกันจังแต่ว่างานนี้มีดราม่าเกิดขึ้นด้วยละฮะนี่นะครับก็เป็นโมเมนต์ที่ทำให้แฟนๆได้อมยิ้มตามๆกันเลยนะครับสำหรับหนุ่มเจมส์จิรายุกับคุณเต้ยจรินพรนั่นเองที่มีความสนิทสนมกันจนคนดูนั้นแอบจิ้นในความน่ารักของคู่นี้ไปกันใหญ่แล้วนะฮะล่าสุดครับคุณเต้ยได้โพสต์ภาพและคลิปวิดีโอคู่กับหนุ่มเจมส์โดยเป็นช่วงเวลาที่พูดคุยกันถึงเรื่องความสวยความหล่อของอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะแต่พอหลายคนได้ดูแล้วก็เขินตามๆกันเลยทีเดียวพร้อมกับบอกได้ว่า damage ความจิ้นที่ดูเข้ากันของคู่นี้แรงมากจริงๆครับและในขณะเดียวกันนะฮะก็มีชาวเน็ตบางคนที่อินหนักเลยถึงขั้นเชียร์อยากให้ทั้งคู่เนี่ยเป็นแฟนกันจริงๆแต่งานนี้ครับอย่างที่บอกว่ามีดราม่าขึ้นมาเบาๆเมื่อมีคนเข้ามาคอมเมนต์เบรกความคิดดังกล่าวเอาไว้ก็คอมเมนต์นะครับบอกว่าแฟนเขามีกันแล้วสงสารแฟนตัวจริงเขาเถอะหรือจะเป็นเขาแท็กแฟนเจมส์อยู่ในโพสต์มาเป็นแฟนไรอะมารยาทอ่ามันก็เป็นด้วยเคมีของทั้งคู่ที่มันมีความน่ารักดูมันเข้ากันใช่ไหม
อืม ใช
และยิ่งเวลาที่แบบไปชมกันแต่ละฝ่ายผลัดกันไปผลัดกันมามันก็อ้าวทำไมชมกันเองแบบนี้ล่ะใช่ไหม
่ เออ อ้าว พี่ปุ่นหล่อจังเลยค่ะ
โอ้ยแพรสวยมากเลยอ่ะ
อ้าว แต่มีคนจิ้นเราไหม หรือว่ามีแต่คนบอกว่าคู่นี้นี่อะไรของพวกคุณนี่หรือเปล่า
ทำไมเฟกแบบนี้
เราอาจ เออ เราอาจจะไม่น่ารักเท่าคู่นั้นนะ ก็ถือว่าใครที่จิ้นก็ปล่อยเขาจิ้นไปไม่เป็นไรหรอก
อืม
ขอแค่แฟนตัวจริงเขาเข้าใจ ไม่แบบว่าทะเลาะกันก็เป็นเพียงพอแล้วนะสำหรับแพรนะ
ครับ
อะ
อืม
แต่มาที่เรื่องราวของแม่ลูกสุดน่ารักดีกว่านะคะ นานๆทีจะได้เห็นแบบรูปคู่เป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ สำหรับน้องคุณ ลูกชายสุดหล่อของพ่อเคนแล้วก็แม่หน่อยนั่นเองนะคะ แฟนๆเนี่ยอยากจะเห็นหน้าแบบเต็มๆดูพัฒนาการความหล่อของน้องว่าไปถึงไหนแล้ว งานนี้แม่หน่อยจัดให้เลยค่ะ นี่นะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกของคนบันเทิงเนี่ยก็ย่อมต้องมีคนจับตามองเป็นธรรมดาอยู่แล้วค่ะ อย่างเช่นน้องคุณคุณธรรมนะคะ ลูกชายของคุณพ่อเคนธีรเดชและคุณแม่หน่อย บุษกร ที่ก็เป็นขวัญใจของพี่ๆชาวเน็ตมาตั้งแต่เด็กๆเลย ด้วยความที่น้องคุณเนี่ยได้ ดี เอ็น เอ ความหน้าตาดีมาจากคุณพ่อและคุณแม่แบบเต็มๆ ทำให้ยิ่งโตออร่าความหล่อก็ยิ่งจับค่ะ ล่าสุดหลังจากที่ไม่ได้เห็นน้องคุณผ่านทาง ไอ จี ของคุณแม่หน่อย บุษกรก็เลยจัดให้เราแบบเต็มๆหนึ่งเซตไปเลยนะคะ ด้วยการโพสต์ภาพใส่ชุดคู่กับน้องคุณ ที่เห็นได้ชัดเลยว่าโอ้โห ปัจจุบันน้องดูโตเป็นหนุ่มขึ้นมาก ตัวสูงกว่าคุณแม่ไปเรียบร้อยแล้วด้วย แต่ที่ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะคะ ก็คือรอยยิ้มหวานๆของน้องคุณนั่นเอง หลังจากเจอรูปเซตนี้เข้าไปเนี่ยก็มีคนแห่เข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันแบบรัวๆเลยค่ะ บางคนก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยมองตั้งนานนึกว่าใคร ที่แท้ก็เป็นน้องคุณนั่นเอง ตอนนี้เป็นนายแบบสุดเท่ไปแล้ว เผลอแป๊บเดียวโตเป็นหนุ่มหล่อเลยค่ะโตไวมากเลยอะ รู้สึกเหมือนกับว่าเรายังเห็นเขาตอนเป็นเด็กๆอยู่เลยนะคะ ชอบความน่ารักแล้วก็ความแบบติดดินของครอบครัวนี้มากๆ คุณพ่อกับคุณลูกไว้ผม่ทรงเดียวกันเลย
ใช
น่ารักจังเลยอะ
อืมแล้วก็เป็นครอบครัวที่มีกิจกรรมทำตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช
outdoor activity หรือว่าการเล่นกิจกรรมเอ่อกีฬาต่างๆเนี่ยเขาก็ชอบเหมือนกันนะครอบครัวนี้นะฮะ
่ อืม ใช่ ใครอยากติดตามนะคะ ก็ไปส่องใน ไอ จี ของไม่คุณหน่อยก็คุณเคนได้เลยนะคะ
ครับผมมาต่อกันที่วงการเพลงบ้านเรากันบ้างนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณแพท วง KLEAR นะครับมีการไปร่วมงาน collab กับวง Alternative Rock ที่มีฝีมือมากๆเลยนะครับอย่าง The เอ่อ Darkest Romance นะฮะซึ่งเพลงนี้มีทั้งกลิ่นอายความร็อกแล้วก็มีวงออเคสตราเข้ามาร่วมด้วยแหละครับ ก็ฉายแสงแสดงความสามารถกวาดรางวัลมามากมายนะครับสำหรับ The Darkest Romance ครับวงดนตรีแนว Alternative Extreme Metal หลังจากปล่อยอัลบั้มที่ สี่ อย่าง Words ไปเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ผลตอบรับเนี่ย โอ้โห ดีมากๆเลยนะฮะ ล่าสุดครับส่งซิงเกิลเคย ชื่อเพลงสั้นๆเลยหนึ่งพยางค์เนี่ยนะครับ ที่อาจซ่อนบทบันทึกเรื่องราวของใครหลายคนไว้มากมาย ในสไตล์ร็อกผสานวงออเคสตราแบบหนักแน่นครับซึ่งความพิเศษนอกจากจะได้คุณแพท วง KLEAR มาร่วมถ่ายทอดเพลงนี้อย่างเปี่ยมอารมณ์แล้วก็ทรงพลังแล้วเนี่ย คุณแม็กนะฮะนักร้องนำยังเผยอีกว่าเพลงเคยเนี่ยเป็นเพลงที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวของคนรอบๆตัว แล้วก็จากสิ่งที่ได้เห็นในสถานการณ์ต่างๆครับ โดยมีไอเดียที่ยึดความหมายของคำว่าเคยจริงๆ ก็เป็นไอเดียที่เรียบง่ายนะครับ แต่ยังคงจริงอยู่เสมอ คือไม่ว่าอะไรที่มันดีมากๆ หรือว่าแย่มากๆเนี่ยสุดท้ายครับเมื่อเวลาผ่านก็ล้วนเป็นอดีตเคยเกิดขึ้นแล้วทั้งนั้น ย้อนกลับไปแก้หรือทำอะไรกับมันไม่ได้อีกแล้ว ซึ่งเพลงนี้นะครับเลือกเล่าในมุมของความสัมพันธ์ที่จบลงทั้งสองฝ่าย แล้วก็เป็นการบอกกัน แล้วก็ให้ยอมรับความจริงว่ามันจบสิ้นพังทลายโดยสมบูรณ์แล้ว ซึ่งความพิเศษของเพลงนี้ครับคือเราได้ร่วมงานกับพี่แพทวง KLEAR โดยพี่แพทได้ให้เกียรติกับพวกเราอย่างมาก การที่เพลงนี้มีพี่แพทมาร่วมร้องมันช่วยส่งให้เพลงมีความรู้สึก แล้วก็มีมิติเป็นอย่างมากเลยครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังมีความพิเศษอีกอย่างของเพลงนี้คือการที่พวกเราได้อัดเสียงวงออเคสตราขนาดใหญ่จริงๆ ลงไปในเพลงด้วย ซึ่งทำให้มีความทรงพลังมากขึ้นไปอีกครับ และตอนนี้พวกเรากำลังลุยอัลบั้มใหม่อย่างเต็มที่อยู่ และเพลงเคยเนี่ยคือรสชาติแรกที่ทุกคนจะได้ชิมกันครับ แหมเรียกว่าเป็นคอนเซปต์ที่ง่ายๆ แต่เข้าถึงทุกคนอย่างแน่นอนนะฮะ เรื่องราวในอดีตเนี่ยผม่ก็บอกเลยว่าเวลาพอผ่านไปแล้วเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้เลยนะฮะ
ใช อืม อุ๊ย บาดหัวใจมากเลยอะ
<laughs>
ทำไมคมขนาดนี้พี่ปุ่น
inner มันมาแต่เช้าเลยแพร
โอ้โฮ ยกนิ้วให้เลยทีเดียวนะคะ ตื่นมาก็คมเลือดซิบเลยเนี่ย อะ
อืม
พาไปดูหนุ่มคนนี้บ้างนะคะ กับหนุ่มเซนต์ ศุภพงษ์ค่ะ ล่าสุดพาแฮชแท็ก แฮชแท็กหนึ่งเนี่ยขึ้นครองเทรนด์ Twitter อย่างร้อนแรงเลย แต่ว่าจะเป็นแฮชแท็กอะไรไปดูพร้อมๆแพรเลยค่ะ เรียกว่ายังคงครองใจเหล่าแม่ๆแฟนคลับนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตาม สำหรับหนุ่มเซนต์ ศุภพงษ์ นักแสดง นายแบบศิลปิน และผู้จัดคนดังในวัย ยี่สิบสาม ปีค่ะ เมื่อล่าสุดเขาก็ได้พาเอาแฮชแท็กไปดูวอนเธอกับเซนต์ไหม ฮอตครองเทรนด์ Twitter อย่างร้อนแรงนะคะ หลังจากที่ผลงานภาพยนตร์เรื่องวอนเธอ ซึ่งเป็นผลงานหนังเรื่องแรกของหนุ่มเซนต์เนี่ยเข้าฉายไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ได้กลับนำมาฉายซ้ำบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง สำหรับหนังวอนเธอนะคะ หรือว่า Please Her ก็เล่าเรื่องราวความรักของชายหญิงสี่คนในวัยนักศึกษา เรื่องเริ่มต้นด้วยการที่สองหนุ่มเพื่อนซี้จากโรงเรียนชายล้วนนะคะ เกิดตกหลุมรักหญิงสาวคนเดียวกัน ก่อนที่อีกหนึ่งหนุ่ม ซึ่งก็เป็นเพื่อนจากโรงเรียนเดิมของชายหนุ่มสองคนแรกเนี่ย จะกลายเป็น เอ่อ จะกลายเป็นตาที่เยื่ออยู่ได้กับแฟนสาว ไม่ได้เป็นแฟนกับสาวที่เพื่อนเนี่ยหมายปองนะคะ จนเธอตั้งครรภ์ แต่เขาเนี่ยกลับนอกใจไปซะงั้นเลย หนังนะคะนำแสดงโดยมีนพีรวิทย์ เซนต์ ศุภพงษ์ พีคพิมพล แล้วก็ฟ้าสริกาค่ะ โดยมีการเล่าเรื่องสี่มุมจากคนสี่คน ซึ่งก็ทำให้ได้รับความสนใจไม่น้อยนะคะ แต่เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยก็เลยทำให้กิจกรรมโปรโมทแล้วก็การเปิดตัวได้รับผลกระทบค่ะ จนส่งผลต่อรายได้ อย่างไรก็ตามนะคะ หนังก็ยังได้รับเสียงวิจารณ์ในเชิงบวกจากสื่อสายภาพยนตร์ รวมทั้งยังคว้า สอง รางวัลจากเวทีคมชัดลึกอวอร์ด ดังนั้นเมื่อหนังกลับมาฉายอีกรอบบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง แฟนๆ ก็เลยเตรียม support กันเพียบเลยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Insight กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ